สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางลำเภาสุทธเสถียร ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม วันนี้เวลา 17:15 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางลำเภาสุทธเสถียร ณ เมรุวัดท่าทอง ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2555 สิริอายุ 89 ปี นางลำเภาสุทธเสถียรเป็นธิดาของพระยาผดุงวิทยาเสริม กำจัด พลางกูล กับคุณหญิงเหรียญผดุงวิทยาเสริมเกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2465 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย วัฒนาวิทยาลัย และเตรียมธรรมศาสตร์ระยะหนึ่ง ก่อนที่จะศึกษาต่อด้านภาษา Finishing Course ของโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย แล้วได้ทำงานเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย และที่โรงเรียนดรุโณทยาน หลังจากสมรสกับนายวิทย์สุทธเสถียร มีธิดา3คน จึงลาออกจากการทำงานเพื่อดูแลครอบครัว โดยส่งเสริมด้านการศึกษาแก่ลูกๆอย่างเต็มที่ รวมทั้งอบรมให้เป็นคนดี มีความรักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่สำคัญให้มีความภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย จนประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงธีรลักษณ์สุทธเสถียร คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและเป็นกรรมการและเลขานุการโครงการทันตกรรมพระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ที่จังหวัดสกลนคร วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนก่อสร้างระบบน้ำภายในสำนักสงฆ์และแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับชาวบ้านที่ทางจังหวัดสกลนครและส่วนราชการต่างๆจัดขึ้น สำนักสงฆ์แห่งนี้มีหลวงพ่อแสวงสุมังคโลเป็นเจ้าอาวาสซึ่งเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จแปรพระราชฐานประทับแรมที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบนมัสการเพื่อสนทนาธรรมอยู่เป็นประจำ และที่โรงเรียนนิคมน้ำอูนเจริญวิทยาตำบลหนองปลิงอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของนางวรรณคำพวงพิลาราษฎรอำเภอวานรนิวาสที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเงินทุนสนับสนุนในการสร้างโรงเพาะเห็ดและสิ่งของพระราชทานที่จำเป็นในชีวิตประจำวันแก่ครอบครัว ทั้งนี้เพื่อสร้างรายได้จุนเจือในการเลี้ยงชีพและมีรายได้ที่ยั่งยืน นอกจากนี้ได้ร่วมกับผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและผู้แทนหน่วยงานต่างๆมอบถุงพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่พร้อมทั้งจัดหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคทางทันตกรรมแก่ราษฎรที่เจ็บป่วย รวมทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดได้ไปให้บริการด้านกฎหมายและให้ความรู้แก่ราษฎรในพื้นที่ถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ อีกสักครู่ติดตามชมเก็บตกกับคุณนิธินาถราชนิยม ค่ำนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบอดจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ